จุดหมายที่ลำพูนครับเสร็จจากงานสมรส ต่อมาที่แม่ริม แม่แตงแล้วก็ บ้านละมานนะครับถ้าจำไม่ผิดยังไงขอโทษ เป็นรถตู้และทีมงาน อันนี้ด้านหลังผมจะเป็นที่พักนะครับ ดูตรงเสาตรงอะไรครับ มีหลายหลังคา นี่ถนนทางขึ้นก็นี่อ้อมถนน ด้านฝั่งทิศตะวันตก สูงครับปลายยอดเขา สวยงาม อันนี้บ้านอะไรครับเนี่ยบ้านละมัน
หมู่บ้านนะครับ
ครับ
ผาภูจอม
ผาภูจอมครับหมู่บ้านผาภูจอมตำบ
ตำบลกื้ดช้าง
ลคลื่นช้าง
ครับกื้ดช้างอำเภอแม่แตง
อ๋อคืดช้างแม่แตงเชียงใหม่นะครับอันนี้ ทีมงานมา โอ้โอเค ที่พัก